สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คฤหาสน์ซูซี่หทัยเทพมีรักใหม่กับหนุ่มรุ่นลูก พูดคุยกับไฮโซสาววัย เจ็ดสิบสี่ ปีซูซี่หทัยเทพธีระธาดาถึงเรื่องความรักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งความรักกับอ๊อดจิรทัตธีระธาดาอดีตสามีแสนดีผู้สมถะรวมถึงความรัก Talk of the Town กับนักแสดงหนุ่มเข้มวิทย์ภูธฤทธิ์พรหมบันดาลที่จบลงไม่สวยและเกิดกระแสดราม่าและความรักครั้งล่าสุดกับแก๊ปหนุ่มคนใหม่ที่อายุห่างกันถึง สามสิบหก ปีด้วยโดยซูซี่หทัยเทพเริ่มต้นเล่าว่าสเปคส่วนตัวคือความหล่อและความดีแต่ความดีไม่มีความหล่อก็หมดไปสำหรับความสัมพันธ์กับวิทย์ภูธฤทธิ์อดีตคนเคยรักเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันและค่อยๆเป็นความรักแม้อายุห่างกันประมาณ ยี่สิบสี่ ปีแต่ไม่รู้สึกต่างเพราะมีความคล้ายกันบ้างคือเขาเป็นคนชอบของโบราณทั้งเพลงและภาพยนตร์เลยไปกันได้เมื่อถูกถามเรื่องแต่งงานซูซี่บอกว่าไม่เคยคิดและบอกกับทุกคนเสมอว่าใครที่เข้ามาในชีวิตซูซี่ไม่เคยคิดแต่งงานอีกแล้วแต่ถามเขาทุกปีว่ามีความสุขไหมอยากแต่งงานอยากมีใครหรือเปล่าซึ่งเขาก็บอกว่าไม่อยากมีใครซูซี่บอกว่าจนกระทั่งวันหนึ่งแม่บ้านเริ่มมีท่าทางแปลกๆชอบกลกล้าหยอกล้อกับวิทย์แตะเนื้อต้องตัวและเงินเดือนแค่นี้แต่ไปจัดฟันและเริ่มคิดจะไปซื้อรถยนต์มาขับเลยคิดว่ามันแปลกๆแถมยังเอารถที่บ้านมาขับเองพอเริ่มสงสัยวันรุ่งขึ้นเขาก็ลาออกคงรู้ว่าเราทราบและเอะใจแล้วก็เลยยินดีให้ลาออกไปหลังจากนั้นก็แยกทางกันและเขาไปอยู่วัดที่ต่างจังหวัดจากนั้นนักแสดงชายวิทย์ภูธฤทธิ์พรหมบันดาลซึ่งเป็นอดีตสามีก็ได้มีการโพสต์เอกสารเกี่ยวกับการแบ่งสินสมรสระหว่างตนเองกับไฮโซดังซึ่งในรายละเอียดนั้นระบุว่าเจ้าตัวได้ยกกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ที่เป็นชื่อของตนเองทั้งที่ดินห้องชุดและรถยนต์ให้กับอีกฝ่ายพร้อมกันนี้นักแสดงวัย สี่สิบแปด ยังได้โพสต์ข้อความระบุด้วยว่าที่ผ่านมาตนเองไม่เคยจะโต้แย้งอะไรแต่ความจริงเป็นอย่างไรก็รู้อยู่แก่ใจตลอดเวลาที่ผ่านมาเราไม่อยากโต้ตอบอะไรไปในฐานะที่เป็นผู้ชายแต่ความจริงเป็นยังไงก็รู้อยู่แก่ใจผมแค่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงผลสรุปของ ยี่สิบห้า ปีที่ต่อสู้เคียงข้างคุณมาตลอดแต่เพราะเราเป็นเด็กอายุน้อยกว่าก็ให้เกียรติคุณมาตลอดตอนนี้ผมก็อายุจะห้าสิบแล้วผมมีลูกสาวที่น่ารักคนหนึ่งแล้วผมพร้อมที่จะออกมาปกป้องชื่อเสียงของผมและลูกที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวด่วนวันนี้ขอบคุณครับ